ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สามร้อยหกสิบห้า หลังจากซื้อซิลลี่เกิลจาก แอล ยู เซียวเกียนไม่ได้ยูซัวเว่ยจึงหันไปสนใจหวงเหมยต้าหวาง เนื่องจากหวงเหมยต้าหวางที่ยังไม่มีประสบการณ์ในสังคมสมัยใหม่ในไม่ช้าก็มองโยซัวเว่ยที่เข้าหาเขาโดยตั้งใจว่าเป็นที่ปรึกษาของเขา หลังจากรู้จักกันดียูซัวเว่ยจึงยื่นสำเนาต้นฉบับของ Journey to the West และผลงานการตีความของ Journey to the West ให้กับ หวงเหมยต้าหวางหลังจากหวงเหมยต้าหวางอ่านงานทั้งสองชิ้นนี้จบเขาก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการเดินทางไปยังตะวันตกของพระสงฆ์ที่เรียกว่าทางเพื่อรับพระคัมภีร์นั้น แท้จริงแล้วเป็นกลอุบายในการข้ามฝั่งไปทางตะวันออกของพุทธศาสนาที่ตนเองกำหนดและแสดงเอง และแม้แต่ความจริงที่ว่าหวงเหมยต้าหวังจะกลายเป็นอุปสรรคในการเดินทางไปยังตะวันตกนั้นก็เป็นการกระทำโดยจงใจของอาจารย์ของเขาพระพุทธเจ้าจากตะวันออก และจุดจบของเขาคือหลังจากถูกสามสาวกของทางเซงรุมกระทืบเขาถูกพระพุทธเจ้าเอาเปรียบจากตะวันออกพาตัวกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งกล่าวอีกนัยหนึ่งหวงเมดาแวงทำงานอย่างไร้ผลตั้งแต่ต้นจนจบ หลังจากที่หวงเมดาแวงอ่านงานทั้งสองชิ้นนี้จบยูซูโอเว่ยก็ถามคำถามที่กระทบใจเขาอย่างมากคุณยังต้องการกลับไปที่ Little Western Paradise ของคุณอยู่หรือไม่ หวงเมดาแวงผู้เรียนรู้คำศัพท์สมัยใหม่มาบ้างตอบโดยไม่ได้คิดว่า Little Western Paradise แห่งไหนที่ฉันจะกลับไป เมื่อหวงเมดาแวงตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปที่ Little Western Paradise เขาก็ติดตามยูซูโอเว่ยกลับไปยังที่พักอื่นของอีกฝ่ายในเบอีจิกซิงและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็เปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการเป็น หวงเมหลังจากอยู่ที่ที่พักเป็นเวลาสามวันหวงเมก็ริเริ่มที่จะตามหายูซูโอเว่ยโดยอ้างว่าเขาจะไม่ยอมรับรางวัลที่ไม่มีคุณธรรมดังนั้นเขาจึงต้องการทำบางอย่างให้กับอีกฝ่ายตามความสามารถของเขา เมื่อเห็นหวงเหมยอาสาโยซัวเว่ยก็ดีใจมากและพาเขาไปที่คลังวัตถุดิบของบริษัทอาหารเอริก และระหว่างทางไปที่คลังโยซัวเว่ยภายใต้การนำของหวงเหมยได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่บินได้เร็วกว่าเครื่องบิน เดี๋ยวนะมนุษย์บินได้เร็วกว่าเครื่องบินด้วยเหตุนี้ในฐานะคนธรรมดาโยซัวเว่ยคงโดนกระแสลมขนาดใหญ่ในอากาศขีดข่วนใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าถึงแม้เครื่องบินจะเป็นโลหะแต่ก็จะถูกกระแสลมขนาดใหญ่ขีดข่วนระหว่างบินส่วนหนึ่งของเปลือกโลหะ นอกจากนี้แม้แต่ตอนที่หวงเหมยตกลงมาจากชั้นบรรยากาศของโลกสู่พื้นเสื้อผ้าของเขาก็ยังถูกเผาจนขาดรุ่งริ่งจากแรงเสียดทานในชั้นบรรยากาศ ด้วยวิธีนี้เป็นไปได้หรือไม่ที่คุณโหยซัวเว่ยจะมีพลังมากกว่าหวงเหมยในเรื่องนี้คนสองคนที่รับผิดชอบในการกินแตงโมและชมการแสดงเบไก่กล่าวว่ายูซูโอเว่ยคนนี้เป็นหนึ่งในตัวละครชายของโลกนี้หรือไม่ดังนั้นต้องมีพลังกฎหมายบางอย่างที่ปกป้องอีกฝ่าย หลังจากมาถึงคลังสินค้าวัตถุดิบแล้วหวงเมตามคำสั่งของยูซูโอเว่ยใส่สินค้าทั้งหมดของบริษัทเอริกฟู้ดลงในกระเป๋ามนุษย์ที่ซ่อมแซมแล้ว หลังจากรวบรวมสินค้าทั้งหมดแล้วหวงเมก็พายูซูโอเว่ยกลับไปที่คลังสินค้าของเอริกโดยบิน หลังจากพลิกตัวไปมารอบนี้ค่าขนส่งรายเดือนของยูซูโอเว่ยลดลงโดยตรงประมาณหนึ่งล้านหยวน ด้วยเหตุนี้เขาจึงให้เงินเดือนหวงเมเดือนละ สองแสนหยวน หลังจากสัมผัสกับน้องสาว อาร์ เอ็ม บี หลายครั้ง หวงเมค่อยๆเรียนรู้ว่าน้องสาว อาร์ เอ็ม บี ที่เขาใช้พลังเวทมนต์แปลงร่างมาก่อนนั้นเป็นของปลอมทั้งหมด และไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาไม่สามารถผ่านเครื่องตรวจจับเงินในโลกนี้ได้ หลังจากมีเงินในกระเป๋าคุณภาพชีวิตของหวงเหมยก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นเสี่ยวหวูผู้ประจบประแจงก็มาหาเขาโดยธรรมชาติ หลังจากที่พึ่งพาหวงเหมยแล้ว เสี่ยวหวูก็พาหวางเทียนปาและซุนเฟยยานกลับมาเป็นคนรับใช้ของพวกเขา ตอนนี้หวางเทียนปานอกจากจะทำความสะอาดทุกวันแล้ว ยังต้องรับผิดชอบในการรับใช้หวงเหมยเพื่อล้างเท้าของเธอด้วย เมื่อซุนเฟยยานเห็นว่าหวางเทียนปาถ่อมตัวมาก เธอจึงมีความคิดที่จะพยายามเอาใจหวงเหมย ซุนเฟยยานฟังฉันฉันเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจากตะวันออก และฉันจะไม่หลงทางไปในโลกนี้ง่ายๆ ดังนั้นคุณควรละทิ้งความคิดเล็กๆน้อยๆของคุณไปจากนี้ไปคุณเพียงแค่ต้องทำอาหารทุกมื้อให้ฉัน หวงเหมยหยุดซุนเฟยยานทันเวลา และเธอต้องการก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อต่อต้านตัวเอง เกชาฉันไม่คาดคิดว่าหวงเหมยคนนี้จะมีหลักการมากขนาดนี้ อีกด้านหนึ่งในวิลล่าของตระกูลเป่ยเบโลก็กำลังเสิร์ฟเคชาให้ล้างเท้าของเธอเช่นกัน แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ล้างเท้าธรรมดา ทั้งคู่กลับนั่งลงในอ่างอาบน้ำ เบโรฟังดีๆนะ เขาบอกว่าเขาจะไม่ตกสู่โลกมนุษย์ได้ง่ายๆ สิ่งที่เขาหมายความก็คือว่าถ้าเงื่อนไขเหมาะสม เขาก็ยังอาจตกหลุมรักผู้หญิงในโลกมนุษย์ได้ ไคชาเข้าใจช่องโหว่ในคำพูดของหวงเหมยอย่างเฉียบแหลม โอ้พระเจ้าจริงลืมมันไปเถอะมุมมองโลกของไซอิ๋วในมิตินี้ไม่สอดคล้องกับโครงเรื่องเดิมของนิยาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแม้ว่าหวงเหมยจะตกสู่โลกมนุษย์จริงๆในอนาคต เราก็จะปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นเครื่องเทศเล็กๆ น้อยๆในชีวิต ในขณะที่พูดเบโลก็ล้างเท้าหยกหอมๆของไคชาไปแล้ว แล้วไงฉันอยากรู้นิดหน่อยว่าผู้หญิงแบบไหนที่จะเดินเข้าไปในโลกภายในของหวงเหมย ไคชาลุกขึ้นยืนตรงจากอ่างอาบน้ำ เคอิชารอก่อน ฉันมีความคิดที่กล้าหาญมากทันทีที่เสียงนั้นเงียบลง เบลโลก็ลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำเช่นกัน จากนั้นเบลโลก็ใช้สัมผัสทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อตรวจจับและค้นหาข้อมูลบางอย่างที่อาจน่าสนใจยิ่งขึ้น เคอิชาสัญชาตญาณของคุณแม่นยำจริงๆ หลังจากที่ฉันสำรวจสัมผัสทางจิตวิญญาณเมื่อสักครู่ ฉันพบหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่ชื่อหมู่บ้านหวงเจีย ใกล้ชานเมืองเป่ยจื้อซิงจริงๆ หลังจากถอนสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขา เบลโลก็กอดเอวที่เรียวบางของเคอิชาจากด้านหลัง ต่อจากคำอธิบายของเบลโลเคอิชาได้เรียนรู้ข้อมูลพื้นฐานบางอย่างเกี่ยวกับหมู่บ้านหวงเจีย และข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็คือในหมู่บ้านหวงเจียแห่งนี้ ชาวบ้านเกือบทั้งหมดชอบกินไก่จนแทบคลั่ง นั่นถูกต้องแล้วมันเป็นความรักที่แท้จริงในการกินไก่ ไม่ใช่การเล่นเกมยอดนิยม และเพื่อให้ได้แหล่งที่มาของไก่โดยตรงในหมู่บ้านหวงเจียแห่งนี้ อุตสาหกรรมหลักของเกือบทุกครัวเรือน คือการเปิดฟาร์มไก่ และหัวหน้าหมู่บ้านของพวกเขาหวงต้าฟาได้รับเลือกให้เป็นผู้นำรุ่นปัจจุบัน และหัวหน้าหมู่บ้านโดยชาวบ้าน เนื่องจากเขาเปิดฟาร์มไก่หลายร้อยแห่ง ในฐานะหัวหน้าหมู่บ้าน เขายังจัดหาไก่เนื้อขนาดใหญ่ คุณภาพดี ยี่สิบ ตัวให้กับแต่ละครัวเรือนทุกเดือนฟรี คุณอาจถามว่าพวกเขาไม่ใช่กลุ่มชาวบ้านที่ชอบกินไก่หรือไง คนเหล่านี้มีความสัมพันธ์แบบใดกับหวงเหมยได้บ้าง แต่อย่าลืมว่าร่างดั้งเดิมของสัตว์ประหลาดของหวงเหมยคืออะไร มันคืออีเห็นตัวจริงที่ชอบกินไก่ที่สุด